ปฐมนะคะ ประจำปี 2566 ซึ่งวันนี้ค่ะ เราก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ เป็นรุ่นที่ 1 นะคะโดยจะดำเนินการในระหว่างวันที่ 31 และวันที่ถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนาะตรงนี้นะคะ ก็วันนี้ค่ะเราก็ได้มีพี่วิทยากรนะคะ มาให้ความรู้ทราบไหมคะวันนี้เรามาวันแรกวันนี้เราทำขนมอะไรกันเอ่ย ลูกชุบ ใช่ค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นการสอนทำขนมลูกชุบค่ะ โดยมีพี่วิทยากรนะคะพี่คุณสมหญิงอิ่มเอิบรัตน์นะคะ วิทยากรในการสอนการฝึกอาชีพการทำลูกชุบในวันนี้นะคะ ซึ่งขนมลูกชุบค่ะ ก็เป็นขนมที่คิดว่าทุกคนนะคะ ในครัวเรือนของเราก็รู้จักเป็นอย่างดี แต่สูตรใครสูตรท่านใช่ไหมคะและวันนี้ค่ะเราก็จะได้มาเรียนรู้การทำขนมลูกชุบเพื่อที่พี่ๆทุกคนนะคะ จะได้มีความรู้แล้วก็นำไปต่อยอดทำเป็นอาชีพเสริมทุกคนอาจจะมีรายได้หลักของตัวเองอยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งค่ะ ที่เราจะมีการฝึกอาชีพ แล้วก็นำมาเสริมรายได้ให้กับครอบครัวของเรา หรือไม่ก็ทำทานกันเองในบ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะก็
สวัสดีค่ะ ผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะ
มายืน
เรียบร้อยไหมคะ
เต็มที่เลย
เต็มที่เลยนะคะ
น้องฝนน้องฝนน้องฝนยิงข้างสองคนเลยคนนี้
ก็ถั่วกวนใช่ไหมคะในการทำตัวมันกับส่วนที่สองก็คือในส่วนของการตกแต่งให้สวยก็คือการชุบ ด้วยวุ้นใสนะคะ ซึ่ง วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากนักนะคะเริ่มจากว่าอันแรกนะคะก็คือถั่วเขียวนะคะถั่วเขียวซีกนะคะอันนี้ก็คือถั่วเขียวซีกก่อนที่เราจะเอามาทำเนี่ยค่ะจะต้องทำการแช่น้ำซะก่อนนะคะอย่างน้อยก็คือ 3-4 ชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนก็ได้แต่ถ้าข้ามคืนต้องระวังนิดนึงว่า ตอนเช้ามาเนี่ยถ้าคุณไม่ล้างน้ำมันให้ดีอ่ะมันจะมีกลิ่นนะคะต้องระวังกับสองก็คือกะทิ นะคะกะทิกล่องก็ได้กะทิสดก็ได้ถ้าให้ดีก็กะทิสดถ้าเราไม่สะดวกก็เป็นกะทิกล่องก็ได้ค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ เลือกให้เป็นสีขาวนิดนึงเพราะว่าถ้าสีออกติดเหลืองอ่ะตอนเรากวน ถั่วค่ะมันจะติดสี แล้วถ้าเราไปชุบวุ้นใสๆอ่ะมันจะไม่ค่อยสวยนะคะแล้วก็จะมีส่วนของกลิ่นเทียนอบไทยค่ะ ดั้งเดิมเลยแล้วก็สีต่างๆอันนี้แล้วแต่เราเลย ว่าเราอยากทำอะไรวันนี้ก็เตรียมมาหลายสีเลยค่ะแล้วแต่เลยชมพูฟ้าเหลืองม่วงแดงนะคะตามที่เราต้องการส่วนใหญ่ลูกชุบเนี่ย มาตรฐานเลยอ่ะส่วนใหญ่เลยที่เขาทำกันอ่ะเขาก็จะปั้นให้เป็นรูปผลไม้กับผลไม้นะคะผลไม้ผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะพื้นฐานเลยที่เรารู้จักกันคราวนี้ก็แล้วแต่ว่า คนไหนอ่ะมีความสามารถในการทำบางคนเนี่ยเขา บางคนบอกว่าถ้าฉันไม่เอาถั่วล่ะฉันเอาเผือกได้ไหมเผือกก็ได้นะ ไม่มีอะไรที่บอกว่ามันไม่ได้นะคะขนมมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด เพราะคุณไม่ชอบถั่วคุณเป็นเผือกกวนก็ได้นะถ้าคุณปั้นได้คุณก็เป็นเผือกกวนได้หรือว่าบางคนอาจจะเป็นมันก็ได้นะแล้วแต่ฤดูกาลคุณอยากชอบทำอะไรคุณก็ทำมันนั้นได้ขอแค่ว่าเริ่มต้นของมันน่ะจะต้องเป็นลักษณะของ เนื้อที่กวนออกมาแล้วเนียนสามารถปั้นเป็นรูปร่างได้นั่นคือจุดเริ่มต้นของเขานะคะ
นึ่งกี่นาทีคะอาจารย์
ประมาณ30ค่ะถึง40แล้วแต่ปริมาณแต่วันนี้อาจจะนานนิดนึงเพราะว่าถั่วเขียวเราเตรียมมาค่อนข้างสูงค่ะเต็มซึ้งเลยค่ะก็อาจจะนานนิดนึง
ถ้านึ่งครึ่งชั่วโมงเป็นไง มันเกินไป
ค่ะ
ถ้านึ่งครึ่งชั่วโมงเลยเป็นไง
คือมันแล้วแต่ค่ะคือเวลาเรานึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เปิดออกมาแล้วเราก็ชิมอ่ะง่ายสุดมันสุกแล้วก็ใช้ได้ไม่ต้องให้มันเละหรอกค่ะเพราะยังไงเดี๋ยวเราไปกวนอีกเราต้องไปตำแล้วไปกวนอีก
ต้องไม่ปั่นเลย
ปั่น ถ้าตำเหรอตำจริงๆก็ไม่ต้องกรองก็ได้นะคะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราดูว่ามันละเอียดพอหรือยัง ไอ้ขนมไส้เนี่ยมันบอกไม่ได้เลยค่ะมันแล้วแต่คนจริงๆบางคนน่ะเขาชอบแบบเนื้อเนียนมากๆคุณก็ไปปั่นเลย แต่ถ้าบางคนน่ะเขาชอบว่าให้มันมี texture นิดนึงมันมีรสสัมผัสอะไรนิดนึงคุณก็เอาให้มันหยาบหน่อยก็ได้ แล้วแต่จริงๆค่ะ
ว่าไงตอนนี้กำลังประชุมอยู่
ว่าชอบแบบไหนแต่ถ้าเป็นตัววิทยากรเองวิทยากรหนูว่าของแม่นี่อาจจะไม่ค่อยแรงนะ
ตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนเที่ยงเนี่ย
ไม่มีตัวค้ำไม่อยู่นี่แหละพี่ให้มันยันขอบ ไปอีกไปอีกพี่ไปอีกปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
อ่า
ปล่อยไปเรื่อยปล่อยไปเรื่อย
ละเอียดค่ะ
ปล่อยไปเรื่อยพี่
แต่หนูคิดว่าของแม่เนี่ย
พี่ปล่อยยันขอบเลย
มันจะอยู่
นั่นแหละ
ปั่นจะหมดไหมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวนะ พี่โบ้งหยิบไปนี่ผมดิพี่โบ้งหยิบเชือกให้ผมดิ
คุณสิริพล โรจนะ สุขาการนะครับ นะถ้ามีอะไรไปที่ ศูนย์ราชการรู้จักดีไม่ใช่ที่เคยไปบ่อยๆกันน่ะ นั่นแหละหัวหน้า
จังหวัดนครปฐมค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะค่ะสำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้ค่ะ ทางจังหวัดนครปฐมค่ะ ได้อนุมัติโครงการพัฒนาประชาชนให้เป็นประชาชนอัจฉริยะ และการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับแนวพัฒนา โดยนำศาสตร์พระราชามาใช้ กิจกรรมในวันนี้ค่ะ ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครปฐมได้รับสนับสนุนงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดนครปฐมประจำปีงบประมาณ 2566 กิจกรรมของเราในวันนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมสร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชา
ค่ะ ท่านประธานชมรมผู้สูงอายุนะคะทองอุไรตำบล Salaya นะคะ และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะคะค่ะ ก็ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมสร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในวันนี้นะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เนี่ยเราได้งบประมาณนะคะ จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชตินะคะ ท่านเห็นความสำคัญกับการสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ แล้วก็ให้ทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะ ได้มีกิจกรรมเพื่อจะรองรับกิจกรรมให้มีการสร้างงานสร้างอาชีพและมีรายได้เข้ามานะคะค่ะ ซึ่งจังหวัดนครปฐมนี้ก็ได้ให้งบประมาณพิเศษนะคะ อันนี้จะเป็นงบของจังหวัดนะคะ งบของท่านผู้ว่าเลยอะค่ะ ก็เป็นการพัฒนาคุณภาพประชาชนนะคะ ให้เป็นประชาชนอัจฉริยะนะคะ หรือว่า Smart Citizen นะคะ ผ่านการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับศาสตร์พระราชานะคะ ก็คือพออยู่พอกินนะคะ แล้วก็มุ่งเน้นให้เราหารายได้ลดรายจ่ายนะคะ แล้วก็ลดปัญหาครัวเรือนและสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ขอให้ผู้เข้าร่วมฝึกก็ตั้งใจเรียนรู้แล้วได้แลกเปลี่ยนกันนะคะ อย่างน้อยๆก็ได้มาเจอการพบปะกันนะคะ แล้วเราก็ได้สามารถนำความรู้เนี่ยไป ทำอาหารให้ครอบครัวได้รับประทานนะคะ และบางท่านก็อาจจะเป็นการสร้างอาชีพนะคะ ซึ่งเราจะมีวิธีการแล้วก็มาสอนเรื่องของการขายออนไลน์อีกครั้งนะคะ ถ้าท่านใดที่มีความต้องการที่จะสร้างอาชีพนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็จะมีเรื่องของเงินทุนประกอบอาชีพนะคะ สามารถกู้ได้นะคะ เป็นเงินทุนของผู้สูงอายุนะคะ ของ กรมผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งสามารถติดต่อผ่านทางสำนักงานเราได้นะคะ อันนี้จะไม่มีดอกเบี้ยนะคะ ถ้าท่านใดเนี่ยฝึกท่านประธานชมรมนะคะ คุณอาผู้หญิงผู้ชายทั้งคู่เลยนะคะ ที่ว่ากรุณาคะจริงๆ คุณอาเขาพร้อมนะคะ ที่เขาไม่ทำก็ได้แต่เขา ยอมลำบากไปของงบของทางจังหวัดมา เพื่อจะมา ให้พ่อพ่อแม่แม่แม่พี่พี่น้องๆของเราเนี่ยได้มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย การอยู่ในสังคมนะคะ เราเดินคนเดียวอ่ะมันเดินไม่ไหว แต่จะให้สนุกสนานและไปให้ไกลเนี่ยค่ะต้องไปด้วยกันนะคะ ก็โชคดีนะคะว่าของเราเนี่ยมีผู้นำทางพื้นที่นะคะ เป็นประธานชมรมเนี่ย มีเครือข่ายที่ดีนะคะ ก็ เป็นเวลาอันสมควรแล้วนะคะ ดิฉันขอเปิดกิจกรรมสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน ขอให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ
พร้อมนะคะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
ขอโทษคุณรัตนาเราเอาของใส่ของคุณแม่ไป
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยมันไปอัดเนาะ ไปอัดช่องมันนะใช่ไปอัดใบ
หรือว่าเราต้องเป็น
ดูยะเนิบเนิบ
ไปบอกกับฝรั่งในเรือนั้นนะยะเนิบเนิบ สีมันเริ่มเปลี่ยน
ได้แล้วจะได้แล้ว เนิบแล้วอ่ะ
เริ่มจะไม่กลับแล้วนะ ไปแล้วมันจะไม่กลับ
ตรงนั้นมันจะไหม้หรือเปล่า นั่นน่ะตรง
เวลาชุบมันจะติดเลย
คุณป๋าหนูนี่เสียงดังจริงเลย ใครยังได้ไหมคะมีใครปั้นอีกไหมคะ เอาเลยค่ะมา
เอาแต่เหลือมาเติมตรงนี้นะ
มีค่ะมีเยอะมีเยอะ ปั้นมาเก็บไว้ให้หนูด้วยนะคุณส่งพม
เราจะดูนะว่า
จะปั้นอะไรวะเนี่ย
อยู่นี่แหละ
อะไร
ปั้นเป็นอะไรไม่เป็น
อยู่นี่แหละ
ไม่เป็นปั้นเป็นพริก
แกล้ง
ปั้นไม่เป็นดีกว่าจะได้อยู่ด้วย
เจ้าคุณยายมาด้วยอ่ะ
จะลองตามกันวันนี้เขาไปวัดไปโรงพยาบาล แล้วมาไหวเหรอเนี่ยเดี๋ยวมาลองกลับ
แต่ว่าห้านี่มันทำนี่ก็เลยแปะ
ไอ้
ไม้กดเอา
ไม้กดให้มันเป็นกลีบ
นี่นะ เวลาเขาขายอย่าไปต่อเขาเลยนะ
จำไว้นะไปต่อเขาทำไมมันต่อเขา5 อัน 10 บาท10เลย
หนูกวนกันโอ้โห เหงื่อตกเลยโอ้โห
ไปต่อเอาซื้อ5แถม1
ไอ้ซองไม่ใช่เลย
ทองฟักทอง
ควรก็จะได้มาเป็น
เดี๋ยวก็ใช่ดิแล้วไปต่อเขาทำไมไปซื้อเห็นใจเขา
ไอ้ปั้นยังไม่เท่าไหร่หรอก
เขารู้สึกเขาขายตัว5 บาทไหมเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องต่อเขา
พริกไงพริก
พริก
นี่ก็ง่าย
พริก
ป้าบอกง่ายหนูยังไม่เป็นพริกกันเลย ป้าบอกง่าย
กลายเป็นไอ้จูเด็กก็เนี่ย
อะไรอยู่เนี่ย
ไหนต่อจูเด็กนั่นน่ะ ต่อเป็นจูเด็กมันนั่นน่ะ
ที่เขาหาขนมให้ปั้นไงเป็นไอ้จู เขาอยากจะเห็นพวกเธอปั้น
เป็นไอ้จูไปแล้วเนี่ย
จูเด็กนะ
เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่จินตนาการซ้อพริกไหมเนี่ย
ซ้อ
แล้วเดี๋ยวพอไปจุ่มวุ้นแล้วใส่ลูกตาให้ด้วยนะสีอ่ะ
นี่ได้มีพริก
ใส่ลูกตาให้ด้วย
นี่เห็นไหมหนูบอกแล้วคุณนายแม่หนูสั่งได้
ซ้อปั้นยังไงล่ะสวยเลยอ่ะ
ไหนวะ
เนี่ย
ตายน่ารักอ่ะ
อยากได้หมูได้หมาบอกคุณนายแม่หนู
เอาเสียบวางไว้
แม่เดี๋ยวคุณนายแม่ปั้นให้
ปั้นหัวปั้นไฟลูกท่านเล่น ใช่ใช่ทำนองนั้นแหละปั้นหัวปั้นไฟลูกท่านเล่น
นี่ไงมังคุดเห็นไหมประพัดปั้นมังคุด
เห็นไหมโอ้
มังคุดปั้นกลมๆก่อน
ไม่ขีด
มะม่วงก็ทำให้มันลีๆหน่อย
เราบางทีเรียนไม่ได้ตังค์พอเขาโอนตังมาก็ไม่บอกเงียบๆไว้
คนนี้ต้องเอาไว้นานๆหน่อยเดี๋ยวไม่มีเสียงเจียวจ้าว
พี่วิทย์เยอะๆหน่อยอันนั้นเต็มๆหน่อยเดี๋ยวจำหน้าไม่ได้
อันนั้นอร่อยนะ
โอ้โห ไม่จริงงั้นมันเยอะ ใครน่ะของใคร
มองหน้าหน่อย
พริกหยวกพริกเม็ดใหญ่ พริกสวน
กดอะไรกดแป้งให้มันเป็นรูปร่างไง
เก่งมากค่ะ
เก่งมากเลยทุกคนนี่ชมพู่นี่ชมพู่
เดี๋ยวขอปั้นหมูที่พี่ที่โพอะไรเปิดหน้าหรอ
โอ้โห ไม่มีลูกแล้วไม่เหลือเลย
นี่ก็ต้องเรียนแค่นี้ลีโออันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน
เนี่ยหนูว่ามันไม่แน่นมากกว่าว่ะพี่กับป้า
ลียากับลีโอ
พี่พัดเนี่ย
มันโดนลมแล้วมันหักมันอ้าหมดเนาะ
ไม่หนูว่ามันกอดไม่แน่นด้วย มันไม่แน่นนี่ไงเนี่ยทำแม่กี้แป๊บเดียวอะ อันนี้พริกใหญ่ๆป้อมๆพริกกะเหรี่ยงนะไม่ใช่พริกกะหรี่เอ้ยไม่ใช่
พริกกะหรี่
พูดซะไม่อยากจับเลย
เพชรเขาไม่แดงแป๊ดนะ
เล่นเหมือนเด็กๆเลยว่ะเลย
ถ้าแดงแป๊ดมันเป็นอะไรนะ พลาสติก
ใหญ่
เอามะนาว
วางกันนู้นก็หมักกันไม่ใหญ่เดี๋ยวมาอะไรเนี่ย
อาจารย์ส่งทางยิ้มหน่อยสิคะลูกศิษย์ทำอยู่ในนี้ไปว่า สวยทำไมไม่เอาใจเลยค่ะ
นี่งงไปแล้ว
มาเนี่ย ในการที่ไม่มาก มันนิ่มมันไม่แน่น มันไม่แน่นก็เลยทำให้ ปั้นไม่แน่น
เดี๋ยวนี้เหลือแต่สีเขียวกับ
สีแดงใครจะสี
แดง
ชุบแล้วค่ะ
ชุบแล้ว
เลย
สีอะไรอ่ะ
สีแดง
เหลืองเมื่อกี้เสร็จแล้วยังคะหนูจะมาเติมวุ้น
เสร็จแล้วค่ะเสร็จยัง
เราให้เรามั่ง
หนูจะมาเติมวุ้นแล้วก็จะชุบรอบสอง
สีแดง
ชุบแล้วเหรอคะ
สีแดง
ยังไม่ชุบเลย
ถ่ายรูปนี้หมูเบื่อ
แล้วอย่างนี้จะชุบสีอะไรเนี่ย
นั่นน่ะดี หมูเริ่มเบื่อ
ขอกระดาษเช็ดชู หน่อยค่ะอยู่ค่ะ
เดี๋ยวพี่เป็นหนึ่ง
นั่นไม่ได้
เอามาให้หนูเลย
ลูกอะไรก็ไม่รู้มันต้องมาถามว่า
ยังไม่รู้เลยแล้ว
จะรู้ไหม เวลาปั้นแล้วมันพอถามแล้วไม่
เขาได้ช่วยกุ้ง จะได้เสร็จเร็ว
เรียบร้อยได้ดูว่าสวยไม่สวย
โอ้ยพริกหักไปครึ่งแล้ว
เลยไม่ต้องแล้ว
ต้องชุบคนเดียวยังจับไม่ถูกเลยของใครอันไหนมีชุบไปยังเนี่ยโอ้
อย่าแล้วชุบแล้ว
ให้คะแนนด้วย ให้คะแนนความเดียว
ชีวิตมันไม่ได้บอดอยู่ตรงนี้มันขายได้ต่อช่วงไปเรื่อยๆขนมหวานอ่ะ กินทุกรุ่นทุกสมัยเพราะฉะนั้นทำแล้วใช้ได้ทุกรุ่น
ทำไปทำบุญก็ได้
ทำไปทำบุญก็ได้ทำไปช่วยงานก็ได้หรือจะทำไปขายเป็นอาชีพก็ได้ งานของทับทิมกรอบไปได้ตลอด นี่ฉันก็จำจากแม่ฉันมา ไม่ใช่ว่าฉันรู้มาเองแม่เป็นคนทำขนมขาย
เชื่อมแล้ว
แต่ต้องแช่นี้ก่อนแล้วถึงจะเอามาเชื่อม แช่ก่อนอย่างน้อยๆก็คืนสองคืนอ่ะ ถ้าแช่น้อยมันจะหอมไม่จับเข้าไปใน
ตัวน้ำ
ถ้าได้สองคืน
เดี๋ยวพี่เน่งลุกไปปุ๊บแกล้งเปิดฝา พอเปิดฝาเสร็จปุ๊บแล้วก็ พอได้ยินเสียงก็ไม่ได้เปิดวิดีโอนะคะ
พี่ก็จับไป
และแห้วกำลังไปนึ่ง
แห้วกำลังต้ม
อ๋อ
ใช้ต้มมาเลยใช่ไหม
ต้มเลย
พอดีของมันกระหลงกระแหลงมันไม่เยอะแล้วเดี๋ยวถอยตันเยอะ ที่ชีวิตไปตัดเอา
เขาไม่ได้ซื้อเอาเลย
ใช่
ได้
กินข้าวแม่
เดี๋ยวไปขายสมหวังแล้ว
วิถ่ายสมหวังทางต้มปาก
นั่งกลางแดดปวดสมองแน่ นี่ ต้องต้มให้สุกก่อนแล้วถึงจะไปทำเป็นตัวของทับทิมกรอบ ต้มเลย ต้มประมาณ30 นาทีก็สุกแล้วนะ
ไม่เอาแล้วเหรอ อยากพูดเลยนายมันป่า อยากได้ดีฟังเสียง
พี่วิทย์อย่าลืมถ่ายรูป
นะ
ถ้าเราไม่คิดว่า
อ๋อ โอเคใช่โอ้ยอย่าเลยค่ะซ้อสังขารซ้อก็ไม่ไหวนะคะ
ไม่ไหว
อ๋อไปไหว้พระ สามีก็บวชค่ะ
มาแล้วพูด
โอ้ยอย่าเพิ่งมานะคะ อยู่ตรงนั้นละค่ะ เดี๋ยวเสียงดังได้ ขอหอมก่อนนะคะ อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ
ไม่ต้อง
ลงหน่อยสิ
ลงเลย
ลงมาหน่อยมายืนหน่อย
ได้ตังค์ได้ตังค์เปล่าวะลงอ่ะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวจ่ายให้200ทำให้ดีที่สุดแล้วกันทุกวันนี้
เดี๋ยวนี้หน้าก็สวยขึ้นนะเนี่ย
เช้าตื่นมาได้ลืมตามองเห็นตะวันนั่นคือเราได้
ไม่หรอกป้าพาไปเที่ยว